รอดปาฏิหาริย์หนุ่มซิ่งจักรยานยนต์พุ่งชนด้านหลังรถพ่วงสิบแปดล้อเสียงดังสนั่น คอหวยแห่ส่องเลขรถเพียบ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะคะติดอยู่ในท้องรถนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายเชียงใหม่ฮอดนะคะหมู่แปดตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่เกิดเหตุนะคะอยู่บริเวณหน้าร้านนงคานหมูกระทะนะคะพบรถสิบแปดล้อนะคะ ยี่ห้ออีซูซุสีขาวนะคะ จอดอยู่นะคะบริเวณกลางรถพ่วงนะคะมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ จี พี เอ็กซ์ Demon สีดำแดงนะคะ ติดอยู่ใต้ท้องรถพร้อมกับผู้บาดเจ็บสองรายนะคะ ทราบชื่อคือนายณัฐภูมิเงาดำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บขาหักและก็นายอ่องป้า ลุงสวยอายุ สิบแปด ปีทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บบริเวณช่องท้อง เจ้าหน้าที่จึงนำ ตัวทั้งสองคนออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลฮอดนะคะ พบบริเวณศีรษะถูกล้อรถเหยียบแต่โชคดีนะคะที่สวมหมวกกันน็อค จึงรอดมาได้นะคะ เขาเรียกว่ารอดปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ จากการสอบถามนะคะขณะที่รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะคะกำลังเลี้ยวรถจากถนนเล็กเข้าถนนใหญ่นะคะนายณัฐภูมิแล้วก็นายอ่องป้านะคะขับรถซ้อนท้ายจักรยานยนต์กันมาด้วยความเร็วนะคะเบรกไม่ทันพุ่งชนเข้ากลางลำของรถสิบแปดล้อเลยนะคะ จนล่างมุดเข้าไปในท้องรถนะคะแต่เคราะห์ดีนะคะที่ทั้งสองคนสวมหมวกนิรภัยนะคะ หรือหมวกกันน็อกนะคะจึงรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์เลยนะคะ นี่เลยนะคะสงสัยจะห้อยพระดีด้วยนะคะนี่เลยนะคะ เหตุการณ์นี้ดูไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ เขาเรียกว่ารอดปาฏิหาริย์นะคะเพราะว่า โดนรถพ่วงสิบแปดล้อเหยียบเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่ารอดมาได้นะคะแน่นอนนะคะบรรดาคอหวยนะคะ ส่องเลขทะเบียนทั้งรถพ่วงสิบแปดล้อแล้วก็รถจักรยานยนต์เลยนะคะ โดยรถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้นะคะยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียนนะคะแปดสามหนึ่งหนึ่งสองสามนะคะ ส่วนรถจักรยานยนต์นะคะยี่ห้อ จี พี เอ็กซ์ Demon สีดำแดงทะเบียนนะคะหนึ่งกไก่พพานสี่หกศูนย์เจ็ดเชียงใหม่นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขับรถขับลาก็ระวังนะคะจะเลี้ยว จะแซงก็ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะคะอย่าขับเร็วนะคะขับช้าๆแต่ก็ถึงที่หมายเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ